แรงกายแรงใจนะครับ ก็อยากให้พี่น้องของเราเนี่ยทหารทั้งหลายจงตระหนัก ในหน้าที่ที่สำคัญยิ่ง ให้เราไปทบทวนถึงบทบาทหน้าที่ ที่ผ่านมามีข้อบกพร่องอะไรบ้าง เมื่อปีที่แล้วก็มีอุบัติเหตุกำลังพลเราเสียชีวิต หนึ่งนายนะครับ แล้วก็เกือบเกือบเกือบสูญเสียชีวิตนะอีกสองนายตน ไปเจอไฟฟ้าลัดวงจรแช่น้ำอยู่นะครับ อันนี้ก็ผู้การก็ไม่อยากจะให้ สิ่งต่างๆเหล่านั้นเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจะสูญเสีย บ้าง เช่นรองเท้าบูทอะไรต่างๆเวชภัณฑ์ต่างๆราชการอื่นที่เขาสามารถให้การสนับสนุนได้นะครับ เพราะว่า เราไม่สามารถที่ทำ หน่วยเดียวได้สุข ป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลหลายหน่วยตรงนั้นชาติทหารของพระสมเด็จเจ้าอยู่หัว เป็นฤกษ์ดีนะฝนก็จะมานะครับ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตน มุ่งมั่นมีความพร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ใน ข่าวที่จะเกิดอุทกภัยนะครับถ้ามันไม่เกิดก็ดีนะ ก็ ขอกล่าวเพียงเท่านี้สวัสดี แต่ชุดตำรวจเนี่ย
ระเบียบพัก
มีความสำคัญนะ บางคนก็สำคัญประชาชนก็สำคัญ ไม่เป็นที่
ไว้ครับไว้
นะขอให้ ระเบียบ ทำไมให้ ร้อยตีมาแถว เหรอ นี่ก็ ดีนะมัน นี่อะไรเนี่ย เนี่ยโยธกาเนี่ยเหรอ หมอ หมอ เหรอ เสื้อเสื้อชูชีพนี่รับมาอันหอใหม่นู่นนะครับ อันนี้มีกี่
เอาลุก
ชุดเรือก็เห็นติดคอหมอเลยในธงเลย
พยาบาลครับ
อ๋อ
สามโมง
พยาบาล
เนี่ย
ของเราก็
ปฏิบัติการที่สองเอาเอา
นี่
เบิกมาแล้ว
เหรอ
ขวาน
เก็บเข้าคลังตลอด เดี๋ยว
ตลอดตอน นี่ช้า ตึ้ง พัก อันนี้
อยู่ที่ตำหนักสามลำครับ
เดี๋ยวยูนิสกูเปิดกันนะ
เคยซ้อมแล้ว
เป็นบน
นั่งสองคน
อะไรพี่สอง
นะครับในเรื่องในเรื่องการเตรียมพร้อม นะครับเดี๋ยวรองเสจะสั่งให้ทุกคนแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือที่วางอยู่ นะครับทุกคนต้องใส่ ต้องพร้อมปฏิบัติ นะครับเครื่องมือครับสิ่งของใดบ้างจะต้องอยู่ตรงไหนอย่างไร จะต้องชัดเจนนะครับ จะขอทดสอบเลยครับครับ ทั้งหมดแถว แถว ตรง ครับเสื้อที่อยู่ข้างหน้าเชือกเก็บให้เรียบร้อยเพราะราคาปลด
จ่าสมยง
รถแรกก็ใช้ไอ้นี่นะได้เลยพี่
เรือเรือเรือยกเรือเรือ
มันต้องใช้
ไม่เป็นไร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  ของเรามีคันหนึ่งของเรามีคันเดียว มองเห็นเราไหม
พร้อม
ทั้งหมดเลยเออ
รถให้เรียบร้อย
ตามอยากให้โสพล
เอาฟังดูลูก
ไปตรงนี้ไปตรงนี้ รอทางรอทาง